จ้อยบัดนั่งตักเดี๋ยวนี้บ่น้ำ
ตักเลยตักเลยตักเลย
เอา
เดี๋ยวโชว์ก่อนโชว์ก่อนนะโชว์ใกล้ๆนะ โชว์ใกล้ๆนะโอเคนะ
มีเหลือง
นะคะ โอเคค่ะ
บ่แห้งได้แล้วลูก
อืมนี่แหละ นะ สวัสดีค่ะ เอง YouTube ค่ะหายหน้าหายตาไปโดนๆนานเลย <laughs> เกินมาเกิดเขินเลยมื้อนี้มาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวค่ะมาเฮ็ดบุญ
กินส้มต
พาพี่พาน้องนะคะ ไปนะ กินตำบักฮงค่ะ แซ่บๆค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน หายตาหายตา
ำบุญค่ะ
หายหน้าหายตาเฮ็ดบุญนะคะมื้อนี้ค่ะ ซอยกัน อันนี้ มื้อนี้สิต้มน้ำซุปกระดูกหมูนะคะแล้วก็ตุ๋นเนื้อ เฮาสิเป็นน้ำซุปกับอัน หมูคือเก่าเด้อจ้า ก็จะมีเนื้อหมูเนาะแล้วก็กระดูก อ่าเขาสิเอิ้นหยังสันหลังเนาะแล้วก็ขาตั้งค่ะ เครื่องปรุงเฮาง่ายๆค่ะมื้อนี้ ใบเตย ด้วยค่ะ
เออเรื่อง
เฮามาเฮ็ดซอยกันค่ะ
ลูกเมื่อครับ
<laughs> อันนี้ใครเอ่ย น้องเล็กค่ะ
เวลติลิ Channel ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะร่วมบุญกันเด้อมื้อนี้ <laughs> เจ้าภาพ เจ้าภาพ <laughs> เจ้าภาพเด้อค่ะก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้ค่ะพี่น้อง <laughs> ซอยกัน อันนี้คุณแม่จิตค่ะ คุณแม่จิตค่ะ นี่ก็ทิศต้นลูกหลานค่ะ อืมเฮ็ดซอยกัน นะ
สาธุ สาธุค่ะ
สาธุ ไปหาแม่ชีกันนู่นคุณแม่ชีกำลังคุย ค่ะอันนี้คุณแม่ชีกับมะซอยค่ะ
นะ
อยู่ประมาณ
ใส่บาตร
ต้องใส่มาก
ใส่บาตรแล้วก็รอไปรอนะ
น้ำซุปกับไอ เตยนะคะแล้วก็
โอ้ยนานมากเลยว่ารู้เป็นยัง
รากผักชี
รากผักชีค่ะ
ค่ะ
ค่ะปกติเนื้อเขาก็จะเป็นเส้นๆนะคะ
ค่ะ อันนี้ตุ๋นใช่ไหมคะตุ๋นเนื้อ
ตุ๋นตุ๋นค่ะตุ๋นเนื้อค่ะ เนื้อตุ๋นเนื้ออะไรเราก็นั่นแหละจะไปซื้อที่ตลาดก็บอกเขาเอาเนื้อตุ๋นให้นะคะ
ค่ะ
ขั้นตอนแรก
โอเคค่ะ
ขั้นขั้นตอนแรกค่ะ อ่ะสวัสดีค่ะเฮ็ดน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวได้จ้าวิธีการต้มน้ำซุปนะคะ หม้อใหญ่มื้อนี้เฮาเฮ็ดหม้อบ่อยู่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย สี่สิบห้าด้วย จะใส่เกลือหม้อน้ำซุปประมาณสี่สิบห้าก็อยู่ประมาณหนึ่งทัพพีค่ะ สีแดงแดงแล้วก็ เราก็จะใส่ ตามขั้นตอนแรกเลยได้จ้านี่ น้ำกระเทียมดองค่ะ
ค่ะ
ประมาณ ถ้ามันเป็นซองละห้าบาทก็คือใส่หนึ่งซอง จ้ะนะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ ทีนี้ก็จะเอากระดูกหมูลงเลยนะคะ อันนี้เท่ากับซิมี่ ขาตั้ง ขาตั้งกระดูกหมูเราก็จะเป็นสัน อ่า อันนี้จะเป็นขาตั้งนะข้าวสับค่ะ ขาตั้งกระดูกหมู ใส่เยอะก็กระนัวเยอะ <laughs> มันจะบ่แพงนิดนึงขาตั้งมัน มันคู่ละยี่สิบห้าบาทบ่เดี๋ยวนี้ตะกี้คู่ละยี่สิบเออ อุ้ย มันโป่ง แค่นี้ก่อนนะจ้า มันก็สิเกิดฟองขึ้นมาเขาก็ค่อยมาซ้อนออก
อ๋อ
โอเค
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ส่วนเนื้อหมูนะคะเนื้อหมูหรือเนื้องัวเราก็สิหมักด้วยซีอิ๊วขาวแล้วก็แป้งมันเฮ็ดแบบง่ายๆค่ะ บ่ต้องไปได้ไปซื้อผงหมักอิหยังมาเลยนะคะก็จะเฮ็ดให้เนื้อหมูนุ่มคือกันจ้าเราเฮ็ดแบบง่ายๆเฮ็ดกิน เองเนาะค่ะเฮ็ดแบบนี้ก็ได้เด้อจ้า ครึ่งกิโลก็จะใส่อยู่ประมาณหนึ่งส่วนเพราะว่าเราทำหม้อใหญ่ เขาเฮ็ดหม้อใหญ่จ้าเขาก็เลยอยู่ประมาณเขาซื้อน้ำตาลกรวดมาครึ่งกิโลก็อยู่ประมาณใส่ได้สามเทื่อค่ะ ก่อนนะแล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นหัวไชเท้านะคะ หัวไชเท้าค่ะ ใบเตยจ้ารากผักชีจ้า ใส่แล้วก็ ใส่ด้วย อย่างละนิดละหน่อยค่ะประมาณอยู่สอง สองช้อนโต๊ะ อันนี้น้ำมันหอยซีซีอิ๊วขาวเดี๋ยวไปเอาแป๊บหนึ่งเพราะว่าเอาไปหมักหมู ซีอิ๊วขาว ถ้านัวบ่นัวเขาค่อยมาเพิ่มใหม่ อีกที่หนึ่งใส่ไปก่อนค่ะอยู่ประมาณสองช้อนหรือสามช้อนโต๊ะแล้วก็ น้ำซุป ฟ้าไทยค่ะพี่น้อง ซองหนึ่งกับถ้าหมอใหญ่กับสองเทือหรือสามเทืออยู่ประมาณนี้ค่ะ แค่นี้ค่ะ ตุนไว้ก่อนค่ะ
ต่อคลิปได้อค่ะพี่น้องฮะนี่ตอนเช้าจ้า
ปิดแง้มๆไว้ก่อนนะคะ โอเค
ปรุงน้ำซุปเรียบร้อย ลูกชิ้นเต็มหม้อเลยจ้า มาค่ะนี่ มาเฮ็ดจังหันตอนเช้าเตรียมไว้เรียบร้อยเบิดสุอย่างสุอันสุแนวแล้วค่ะ ลวกเส้นนะคะ ลวกเส้นมีมีเหลืองนะคะเฮาสิเฮ็ดแบบง่ายๆ ก็คือต้มน้ำให้เดือดแล้วก็เอา
สวยมาก
เส้น เอามาลวกพร้อมกันไปเลย แล้วเฮาก็สิไปล้างน้ำเด้อจ้า
สวย
ให้น้ำเมือกของเส้น
ไปพากทับ
มันออกจ้า
ลวกง่ายๆ
จอยบัดนั่งตักเดี๋ยวนี้
ค่ะมาแต่เช้าค่ะก็นำเลยค่ะบ่มีเวลาถ่ายปานใดค่ะ พร้อมที่เพราะว่าย้านบ่ทันพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะจ้าเดี๋ยวเพิ่นจะฉันข้าวก่อน เราก็มาลวกเส้นกันเลยค่ะนี่ค่ะ เฮ็ดซอยกันหลายคนค่ะ F C F C เพิ่นรวบรวมเงินมานะคะ เพิ่นอยากเฮ็ดบุญค่ะ ผู้นั้นแด่ผู้นี้แด่นะคะผู้ละห้าร้อยห้าร้อยในเงินห้าพันบาทจ้าก็เลยมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะจ้าถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็เหลือก็ได้โยมก็ได้กินนำจ้ามื้อนี้เต็มที่เลยค่ะ ได้หลายเติบค่ะพี่น้อง
ด้วยนะ
มาค่ะอนุโมทนาบุญนำกันจ้า
นะ มีเหลือง นะคะ โอเคค่ะ นี่ค่ะมันจะมาหนูทีนี้มาต่อละ มาต่อน้ำซุปนะ ต่อน้ำซุปค่ะ
เทียมเจียวเพิ่นใส่แต่ที่แรกแล้วติ ใส่คลุกเส้นแล้วค่ะแม่ บ่แห้งได้แล้วลูก
อืมนี่แหละ นะ สวยไหม ต่างหากเดี๋ยวเพิ่นสิบ่เอ่ย หมูเออต้นต้นไปเอาซ่ามาคุณแม่ชีบางอ่อนไง เออเธอว่าเธอเสียไปถวายเพิ่น
เอาใช้เอาใช้แบบไหนครับ
เอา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 ซ้ำอันอันนั้นก็ได้เอาแบบแห้งกับว่าแห้งซ้ำใสน่ะซ้ำสแตนเลสอ่ะ ทีนี้ฝาปิดน่ะ เดี๋ยวสิลวกเค้กเกาเหลาค่ะแม่เพิ่นเอาแห้งตัวมันจะมี พอเนาะ เออเออเออ เออมีฝาปิดน่ะเออเอาสองซ้ำเอาแบบแห้งกับ
สวดรอบ
เกาเหลาเพิ่นมักเกาเหลา เออ ตามไปน้ำกลลูกเสย
แม่แม่ตักน้ำเลยค่ะ
ผมจะได้ขึ้นแล้วเพราะว่าเพิ่นเคนนั่นหมดแล้วครับ
เกาเหลาเอาเป็น แม่แม่นั่นไปไปไป
เอาจอยมาใส่หนีจอยเกาเหลาหนีเกาเหลา
ไปไปไป
ครับเขาเคนเสร็จแล้วครับ
ครับผม
ไปไป
ของคุณแม่
อันนี้อันนี้ยังค่ะ
เดี๋ยวไปยกที่
เอาของคุณแม่
เดี๋ยวให้แม่ชี้ต่างหากไปลูก
อ๋อเดี๋ยวเพิ่นเอาให้เพิ่นตอนเพิ่นลงบ่คะ
อันบอเพิ่นเพิ่น
เดี๋ยว
อ๋ออยู่
เพิ่นมาลง